นี่มิว ผมบอกคุณกี่รอบแล้วว่าอย่าทำตัวน่ารำคาญ งานบงงานบ้านอ่ะคุณก็ทำให้มันดีๆหน่อยคุณไม่ใช้ผมจิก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 อยู่แบบนี้มันก็ไม่ได้ปะถ้าขืนคุณยังใช้ผมอยู่แบบนี้นะผมว่าเลิกกันเถอะแล้วคุณอ่ะ ใส่หัวออกจากบ้านผมได้แล้ว ใส่หัวออกไปเลย
นี่ไอ้ช็อปนี่แกจะด่าเมียแกอย่างนี้จริงๆเหรอวะ
ก็ใช่อะเด ฉันอะทนไม่ไหวแล้วนะกับการที่ถูกเมียกดขี่ข่มเหงอยู่แบบเนี้ย เมียฉันอะมันเก่งอยู่เรื่องเดียวด้วยเก่งเรื่องการใช้ผัวเนี่ย บอกเลยว่าต่อไปเนี่ยฉันจะไม่ทนฉันจะเป็น new ช็อปช็อป gen ใหม่ แกดูฉันไว้เป็นตัวอย่างนะ ลูกผู้ชายต้อง หนักแน่นแบบนี้คนจริงเว้ย
แกนี่มัน my idol ฉันเลยว่ะเพื่อน
แกยังไม่มีเมียยังไม่รู้อะไรหรอก ดูฉันไว้เป็นตัวอย่างและเฟรนที่ดีคือฉัน
ช็อป ช็อปอยู่ไหน ช็อป ไอ้ช็อปไปมุดหัวอยู่ที่ไหนเนี่ย ฮะ อ๋อ มานั่งอยู่นี่นี่เอง ผ้าเต็มตะกร้าเนี่ยทำไมไม่ไปซักสักทีฮะบอกให้ซักตั้งแต่เช้าแล้วถ้าซักตั้งแต่เช้านะป่านนี้แห้งไปหมดแล้ว มัวแต่มานั่งโม้หน้าสลอนกันอยู่ละสิ และยังมีจานที่ยังไม่ล้างบ้านที่ยังไม่ถูอีกนี่วันหยุดทั้งที่อ่ะไม่คิดจะช่วยกันทำงานบ้านเลยเลยไงฮะเอาแต่มานั่งโม้อะไรอยู่นั่นแหละฮะ
นี่ มิว ช็อปตั้งใจจะซักอยู่แล้วจ้าพอดีไอ้อาร์มอ่ะมีเรื่องอยากปรึกษาช็อปก็เลยต้องสงสารมันอ่ะก็เลยปรึกษาให้มันก่อน ใช่ไหมอาร์ม
ใช่ใช่ใช่จ้ะ
ปรึกษาให้คนอื่น เอาตัวเองให้รอดก่อนไหมก่อนจะให้คำปรึกษาคนอื่นเขาเนี่ยฮะ
ผ้ามีแค่นี้ใช่ไหมจ๊ะช็อปรีบไปซักให้เลยนะ
มีแค่นี้อะไรล่ะ เต็มหลังบ้านเลยตั้งหลายตะกร้าทำไมไม่ไปดูถามเนื้อแหละใช้ปากถามใช้ปากหาชาตินี้มันจะเจอไหมแล้วรีบเลยนะรีบไปซักให้หมดเลยก่อนที่ฉันจะโมโห
จ้าจ้าจ้า ไปก่อนนะเว้ยอาม นี่แหละคุณค่าที่เราคู่ควร
โถเว้ย ซ้อมด่าเมียแทบตาย สุดท้ายก็เกม นี่มันหมูสนามจริงสิงสนามซ้อมนี่หว่า
ให้เบอร์คุยอะไรกันอยู่อะ
ก็คุยตามภาษาผู้ชายที่ไม่กลัวเมียไง
เฮ้ยใครกลัวเมียบอกชื่อมาดิใครหน้าไหนมันกลัวเมีย กลัวเมียกลัวหมาข้างบ้านดีกว่าวะ
นี่ไอ้ชอบเมื่อวานเนี่ยเรื่องของแกยังสดๆใหม่ๆอยู่เลยซ้อมด่าเมียจะเป็นจะตายสุดท้ายเมียเดินมาตามให้ไปซักผ้า <laughs> ชอบเอ้ย
จริงเหรอวะ
ฉันเนี่ยนั่งอยู่บ้านเนี่ยเมียมาตาม
จะบอกให้นะเว้ยที่ทำไปอ่ะเพราะว่าสงสารเมียฉันอ่ะมันตัวแค่เนี้ยถ้าปล่อยให้ทำอ่ะมันก็จะกระไรอยู่ แต่ตอนเนี้ยฉันอ่ะเป็นคนใหม่แล้วเว้ยคนที่ไม่กลัวเมียอีกต่อไป
อย่างนี้มันต้องพิสูจน์
พิสูจน์อะไร มิว มิวจ๋า น้องมิวจ๋า
ช็อปนี่ กลับบ้านดึกดื่นมิวนึกว่าไปไหนมาหายไปเมามาอีกแล้วเหรอเนี่ย โอ๊ยเรามาทำกับข้าวไว้ให้ใครจะกินวันหยุดนานๆทีแทนที่จะได้อยู่ด้วยกันนะ
ชอบขอโทษพอดี เพื่อนมันชวนอ่ะมันชวนกินน้ำเก๊กฮวยเองนะแต่เก๊กฮวยมันอะไรไม่รู้มันมีฟอง
แล้วดูสิงานบ้านตั้งเยอะตั้งแยะเนี่ยจะให้มิวทำคนเดียวเลยหรือไงมิวทำคนเดียวไม่ไหวหรอกนะ โอ๊ยแล้วกลับมาเมาแบบนี้มิวบอกกี่รอบแล้วว่าให้เลิกคบไปได้แล้วไอ้เพื่อนพวกนั้นนะคบไม่ได้คบแล้วก็พากันเสียคนพากันกลับดึก
ตัวโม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  งานบ้านหมูก็ทำให้ช็อปหน่อยสิ ช็อปทำไม่ไหวแล้วอะ <laughs> นะ
โอ๊ย จะได้ทำทุกอย่างเลยหรือไงช็อปไม่คิดจะช่วยกันเลย งานบ้านมันต้องช่วยกันทำหรือเปล่า แล้วกลับบ้านดึกดื่นตัวก็ มิวยังพูดไม่จบเลยนะนี่มาชิงนอนไปก่อนเนาะยังบ่นไม่เสร็จเลย แล้วไปทำเป็นเรียกหมอ ปล่อยให้ไปนอนกับหมานอกบ้านนู่น คอยดูนะจะปล่อยให้นอนข้างล่างให้ยุงกัดตายไปเลยเฮ้ย ผัวแห่งซวย เรื่องทั้งวัน
สภาพเป็นอย่างนั้นวะ
ไอ้ช็อปก็ไปโดนอะไรมาวะเนี่ย
โดนยุงกัดอะดิเกาจนชาไปทั้งตัวหมดแล้วเนี่ย
โดนยุงกัดอ๋อฉันรู้แล้วที่ยุงกัดเนี่ยเมียแกมันใหญ่กว่าใช่ไหมก็เลยปล่อยให้แกนอนนอกบ้านแล้วให้ยุงมาหามแกอย่างเงี้ย
เฮ้ย เป็นฉันน่ะเปลี่ยนเมียไปนานแล้ว
คบกันมาตั้งนานแล้วนะเว้ย
โอ้ไหนแกบอกว่าเมียตัวแค่เนี้ย แล้วทำไมปล่อยให้เมียมันทำกับแกแบบนี้วะแกต้องอย่ายอมดิแกต้องสู้
เอออย่าไปยอม ช็อปคนเดิมหายไปไหนวะ คนที่ไม่เคยกลัวใครอ่ะ
ใช่ถ้าแกยอมมันแบบนี้นะก็จะทำกับแกแบบนี้ตลอดอะ
จริงของพวกแกว่ะ ต่อไปเนี้ยฉันจะไม่ยอมมาแล้ว ฉันจะต้องเป็นนิวช็อปฉันจะต้องเป็นช็อปคนใหม่ให้ได้
ต้องอย่างนั้นแหละ
คันหมดแล้วเนี่ย ไปเว้ยต่อเนื่องกันสิวะต่อเนื่องต่อเนื่อง
ต่อเนื่องต่อเนื่องจวดจวดจวดไป
แต่นิวช็อปคนใหม่
นี่ ฉันก็นึกว่าแกหายไปไหนกลับบ้านมาก็ไม่เห็นหัวเลยนะที่แท้ก็ออกมาสุมหัวกับไอ้พวกนี้นี่เอง งานบ้านมีตั้งเยอะตั้งแยะไม่คิดจะช่วยกันทำเลยหรือไงฮะแล้วเนี่ยเอาเงินที่ไหนมาซื้อของกินพวกนี้อย่าบอกนะว่า แอบซุกเงินฉันเอาไว้ใช้เองอีกแล้วใช่ไหม บอกกี่ครั้งกี่หนแล้วว่าอย่าทำแบบนี้อีกแล้วก็เลิกคบไปได้แล้วไอ้เพื่อนพวกชั่วแบบเนี้ยทำไมไม่เลิกคบสักทีฮะ
เอาเฮ้ยจะด่าก็ด่าแต่ผัวแกคนเดียวดิจะมาพาดพิงถึงพวกฉันทำไมพวกฉันเป็นผัวแกเหรอพูดอะไรให้มันระวังปากเลย
ระวังปากเหรออย่าคิดว่าฉันไม่รู้นะว่าไอ้เงินที่ซื้อมาเสพสุขสำราญกันอยู่เนี่ยก็เงินของผัวฉันทั้งนั้นอะมีปัญญาทำอะไรบ้างวันๆไม่ทำงานเอาแต่ตลกบริโภคกันไปวันๆเนี่ย
ไอ้ช็อปจัดการเมียแกดิไม่เห็นเหรอว่ามันข่มแกอีกแล้วอะ แกไม่อายพวกฉันบ้างเหรอ
เออเอาเลยเว้ย
มิว มันจะมากเกินไปแล้วนะ ช็อปจะไม่ทนกับมิวแล้วนะที่มิวมากดขี่ช็อปแบบเนี้ย ช็อปเป็นลูกผู้ชายนะ ช็อปก็อายเพื่อนมากๆด้วยที่มิวกดขี่ช็อปเหมือนลูกแบบเนี้ย มิวเลิกทำนิสัยแบบนี้ได้เลยนะ ถ้ามิวไม่เลิกอ่ะช็อปจะเลิกกับมิวเอง
ช็อปนี่ ช็อปพูดแบบนี้ออกมาได้ยังไงอะ ช็อปจำไม่ได้แล้วเหรอเรื่องที่มันเคยเกิดขึ้นอะ ช็อปถูกเพื่อนเลวหลอกจนเกือบหมดตัว ช็อปเกือบติดคุกเพราะว่าเข้าไปช่วยเพื่อน แล้วก็นี่ไงเป็นมิวที่ช่วยช็อปทุกอย่างอยู่เคียงข้างช็อปมาตลอดแล้วพอมาวันนี้ช็อปจะมาบอกเลิกมิวแบบนี้เพราะไอ้เพื่อนชั่วๆแบบนี้อีกแล้วเนี่ยนะ ได้ ถ้าอยากเลิกนั้นอ่ะก็เลิกกันไปเลย
มิว
เฮ้ยไอ้ช็อป
เดี๋ยวก่อนสิมิวมิว
ช็อปเป็นยังไงบ้างอะ ช็อป ใครก็ได้ช่วยด้วยค่ะ ชอบคะ กินน้ำก่อนค่ะ
มิว ชอบขอโทษนะ สำหรับเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดอะ ชอบมันโง่เอง ที่ทำผิดซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่ตอนเนี้ยชอบรู้แล้วนะ ว่าคนที่หวังดีกับเราที่สุดอะ ก็คือเมียของเรา ตั้งแต่ที่ช็อปโดนรถชนมา ทั้งไอ้อาร์มทั้งไอ้ฟุก มันหายหัวกันไปหมดเลยอะ
มิวไม่โกรธช็อปหรอก จริงๆมิวว่าตัวมิวเองก็มีส่วนผิดด้วยอะที่มิวระแวงช็อปมากเกินไปจนทำให้กดช็อปเอาไว้ให้ช็อปดูเหมือนไม่มีอิสระแบบนี้มิวก็ต้องขอโทษช็อปด้วยนะ
ถ้าอย่างนั้น ถ้าช็อปหายดีแล้วอะ จะช่วยมิวทำงานบ้านโดยไม่อิดออดเลยนะ
จริงๆงานบ้านอะมันก็เป็นงานที่เราสองคนต้องช่วยกันทำอยู่แล้วแต่งานหลักๆอะมิวก็เป็นคนทำเองนั่นแหละเพราะมิวก็รู้อยู่แล้วไงว่าช็อปไปทำงานนอกบ้านอะก็เหนื่อยแล้วเดี๋ยวยังไงมิวก็จะทำให้มากขึ้นแล้วก็จะให้ช็อปทำน้อยลงแล้วกันนะ
ได้สิมิวแต่กว่าช็อปจะหายอะ ก็ต้องอีกหลายเดือนเลยนะ ตอนเนี้ย หมวกก็ทำงานบ้านไปก่อนนะ
งั้นก็เก็บไว้ให้หมูทำเยอะๆเลย เจ็บขนาดนี้ยังจะพูดแบบนี้อีกนะ
ช็อปล้อเล่นเดี๋ยวช็อปจะช่วยโมเอง
จ้า
นะโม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 
ไม่ต้องเลย
โอ๊ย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 
ตรงนั้นไม่มีแผลจ้า